ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้นะคะ นี่จะพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ห้าแยก สรศรีนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ ที่มีภารกิจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็นี่ก็จะพามาชมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ก็นี่กับทีมคณะกรรมการนะคะ ก็ไปร่วมบุญนะคะ ร่วมบุญหลายบ้านนะคะ ค่ะ ก็ไปซื้อกองกฐินนะคะ แล้วก็เอามาส่งพอดีเลยนะคะ กองกฐินเรานะคะ ค่ะ พอดีเขาก็มาส่งกองกฐินพอดีนะคะ กฐินเรานะคะ ปีนี้เราก็ซื้อใหม่นะคะ ทั้งหมดนะคะ กฐินนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรนะคะ เครื่องบริวารบริขารต่างๆนะคะ เราก็ซื้อใหม่มานะคะ จำนวนเงินประมาณนะคะ 25,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะ นี่ก็คณะกรรมการก็ไปซื้อนะคะ กับคณะผู้นำ นี่กับคณะกรรมการนะคะ ก็ไปซื้อนะคะ เครื่องกฐิน หามไปอีกก็ได้ หามได้เลยนะ ขยับไปนู่น ลองหันหน้าไป
ถือไว้ก่อน เอาไปตัวเล็ก โอ้
โทษครับ
ได้บ่นี่ ได้ เอาแล้วเอาคน นี่ นี่ ก็มี ยังไงนะ ยังไง
อันมันสิขาดอยู่เสื่อกับหมอนสามเหลี่ยม เดี๋ยวหนูมาขายน้ำปลา หนูมาให้
แล้วผ้าไตรบ่
ผ้าไตรอยู่นี่
ไตรยังไม่ถึง
ผ้าไตรเนี่ย
มีบินบ่
มีค่ะ
มันจะขาดแค่หมอนสามเหลี่ยมกับเสื่อ
อย่าลืมนะ
เป็นบริขึ้นเงินผมนำบ่ครับ
ไหนคะ
ก็บริฝากเงินมาขึ้นบ่
บอได้ค่ะ
เพราะว่าไอ้ขึ้นภาษาคนนึงนะ
หมอนสามเหลี่ยมนะค่ะซื้อมา เพิ่นบ่ได้ว่าจังได๋ค่ะเพิ่นมีแต่บอกว่ามาส่งกันคันพ่อมีธุระเข้าไปเพิ่นอยู่ แวะเข้าไปหาเราก็ได้เราสิใส่เราสิลืม
ก็ใส่ที่ขึ้นมือใส่ที่ขึ้น
ใส่มีสองซอง
คือมันไปอูเละเมา เล็มใบมองมันสิ
ไป
มองมันยาง มองมันสิยางหนูแรง
ของพี่เอ็มเพราะว่าถ้าเป็นตามมือเนี่ยไตขาตะแคงครับคือขอบไตว่าเป็นบ่ถ้าเป็นรถให้เลยตรงแปลง
ผ้าปูมีแล้วไปรอนมีแล้วบาดพระ ผ้าปูที่นั่ง
ตัวนั้นมันเป็นเบาะรองค่ะ
ก็ลองบอก
จ้ะ
ผ้าปูนั่งตัวไหน
ตัวนี้ตัวบางๆ
ย่ามพระ
ยามพระ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวอยู่
ผ้าห่ม ผ้าเช็ดหน้า เป็นของเรา ตาลปัตรขาตั้ง
ตาลปัตรค่ะขาตั้งที่เป็นไม้
ขาตั้งเป็นไม้นี้นะ
เป็นไม้เป็นไม้
เป็นไม้อยู่ในขาตั้ง
ทางใต้
มันมีอยู่ในนี่นี่ขาตั้ง
ชุดอาสาบริขารแบบ
นี่คือผ่านแค่นี้
มีผงหินผงหินผง
อ๋อ
สบู่ยาสีฟัน
น้องคือการเรียนมันคือการไม่ได้ ไอ้นั่นนี่ ศึกษาไปที่นั่นเลย กินยาอะไร
ต้องแกะก็ที่บริการแกะ
ร่มพระ มุ้ง ชุดขาดข้าวข้าว ปิ่นโต น้ำร้อน
ตาน้ำ
กระโถนเชือก
ปิ่นโตเลือก
กินเลยค่ะ กระติกน้ำแข็งสีฟ้าเนาะ รองเท้าพระ สีฟ้า ธงกฐินรูปสัตว์ ครอบไตรเอกนี่ไม่ได้เอา
จ้ะ ไม่ได้
ต้นโพเงินโพทอง ขันหมากเบง อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องนี้ ฉัตรเงินฉัตรทอง ดอกบัว
สีเหลือง
ดอกบัวแบบนี้บ่ ชุดสังฆทาน
เจ็ดชุด
เจ็ดบ่ เออ เจ็ด บ่รู้ว่าเพิ่นจัดมา
เพิ่นจัดมาให้
สบงถวายพระ ที่นอนพระ
ที่นอนเดี๋ยวจะมาให้มื้ออื่น
ที่นอน
แต่ที่นอนตรงนั้นจะเรียน ตอนมาไป
ที่นอนเนาะ หมอนสามเหลี่ยมยัง เสื่อสาด
เสื่อสาดนี่
ยังบ่
ยังค่ะ
เบาะรองนั่ง สมุดปากกาเห็นอยู่นะ ไฟฉาย แก้วสแตนเลส
มันจะเป็นแก้วพลาสติก
อ่ะ พลาสติก
แก้วพลาสติกค่ะ
เชือกแดง ธูปเทียน พวงมาลัย ตัดสำเร็จ
จ้ะ พวงมาลัยตัดสำเร็จ
เดี๋ยวเขาจะไปเอาผ้าไตรมาไอ้ผ้าอันสวยมา ไอ้อาคารจะนำตามมาเนาะ
พวงมาลัย
ผ้าจะนำตามที่อันนี้จะเอาอีกแล้วนะ
สายสิญจน์เนาะ จอบ เสียม มีดโต้
โอ้โห
ค้อนตี
ไปทางอัน
เอาใส่หม้อมัน
ใหญ่มันเอามาอีกนะ มันจักนี่นะ
ไม้กวาดเนี่ยเนาะ ถังน้ำ ถังน้ำ
ที่นี่มันบอกว่าเนาะ ไปซอยบัง
รถแห่ใช่ไหมครับ รถแห่เป็นขั้นแบบ
ใบบุญนาเขาไม่ได้เอามือ
เดี๋ยว
ที่เดียว
ใบบุญนาเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อันนี้ก็ยัง กองได้นะ
จ้ะ
ไม้ขีดไฟได้นะ
ไฟ
นั่นหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้าอย่างเนาะ
ตัวนี้นั่นที่ครอบนี่ตัวนี้ต้องเป็น
ไอ้บนรถไอ้เพื่อนคนนี้เนี่ย ปกติเขาเอาขายเป็นน้ำมันกลางเลย
รถแห่เพิ่นว่าเพิ่นแถมรถแห่เนาะ บอกว่า
แม่น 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 วันที่ 20 เพิ่นจะเอารถแห่มาซอยมัน มันก็งง มันเป็นรถแห่น้อยๆ บ่มัน
พอรถแห่ใหญ่แล้วมาแล้ว ของบ่ได้ออก
เป็นหกล้อไหม เป็นรถปิกอัพเหรอครับ
เป็นปิกอัพ
เหลืออยู่ห้าอย่างเนาะ
ปิกอัพแต่ก็
โอเคนะคะ
ขอบคุณหลายครับ
จ้ะ
บอกเพิ่นว่า
นี่ก็เช็คแล้วนะคะ เครื่องกฐินก็ขาดไปห้าอย่างนะคะ ก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แจ้งทางร้านไปแล้วนะคะ ก็เขาจะเอามาส่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ